สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆลุงป้าน้าอามิตรรักนักสะสมเหรียญเก่าแบงก์เก่าวันนี้กษาปณ์เมืองสยามนะครับก็มาพร้อมกับเหรียญชนิดราคาสิบบาทนะครับที่หลายๆคนมีการเก็บสะสมเนาะวันนี้กษาปณ์เมืองสยามก็จะนำเอาข้อมูลเหล่านั้นนะครับข้อมูลต่างๆของเหรียญชนิดราคาสิบบาทเนี่ยเอามาฝากพี่ๆน้องๆลุงป้าน้าอาในคลิปวิดีโอนะครับว่าแต่ละเหรียญแต่ละรุ่นนั้นมีความน่า สะสมมากน้อยเพียงใดนะครับและก็มีราคาที่สำคัญเนาะการสะสมก็คงจะหนีคำว่าราคาไม่พ้นนั่นเอง ซึ่งเหรียญชนิดราคาสิบบาทนะครับพี่น้อง ก็ผลิตออกมาถือว่าเยอะมากๆเลยทีเดียวนะครับ ส่วนเหรียญที่ท่านกำลังเห็นอยู่ นะครับก็ถือว่าเป็นอีกเหรียญเหรียญหนึ่งที่พี่น้องหลายๆคนนั้นมีการเก็บสะสมกัน ไม่ว่าจะเป็นเหรียญ ยู เอ็น ซี หรือว่าเหรียญที่ผ่านการใช้งานก็ตามนะครับแต่บางท่านนั้นก็บอกว่า เอ๊ะเหรียญปีพศนี้ มันหาในสภาพสวยงามไม่ได้เลยนะครับก็ เป็นอีกเรื่องหนึ่งเนาะสำหรับปีพศนี้ที่ หลายๆคนนั้นยังหาไม่ได้ในสภาพที่สวยงามนะครับพี่น้องอ่าแต่ก็ยังมีไหมก็ยังบอกว่ามีเหมือนกันนะครับพี่น้องสำหรับเหรียญสิบบาทปีพศนี้ซึ่งด้านหน้านั้นเป็นพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะครับ ถือได้ว่ามีความสวยงามในระดับหนึ่งถึงแม้จะเป็นเหรียญที่ผ่านการใช้งานก็ตามนะครับ ภายในวงขอบระบุภูมิพลอดุลยเดชและรัชกาลที่เก้า นะครับเหรียญปีพศนี้ทางช่องของเราก็มีการเก็บสะสมค่อนข้างเยอะเหมือนกันทั้งในสภาพ ยู เอ็น ซี และก็สภาพ เหรียญที่ผ่านการใช้งานนะครับทั้งมีในระดับที่เทียบเท่าและก็มีในระดับที่สึกหรอเช่นเดียวกันนะครับสำหรับเหรียญปีพศนี้เนาะอ่านี่คือด้านหน้านะพี่น้องถือว่า มีความสวยงามนะครับพี่น้องดูเปรียบเทียบกันนะครับนี่คือด้านหน้าเนาะ ส่วนด้านหลังนะครับพี่น้อง ด้านหลังกลางเหรียญนั้นเป็นรูปพระปรางวัดอรุณราชวรารามนะครับปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสอง เนาะ ซึ่งปีสามสองก็ถือได้ว่า ผลิตออกมาค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับร้อยล้าน หนึ่งร้อยล้านเหรียญนะครับพี่น้องอ่าก็ผลิตออกมาเยอะพอได้ ยู เอ็น ซี เขาประเมินเอาไว้ที่หนึ่งร้อยยี่สิบบาท ลักษณะเด่นของเหรียญปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสอง พี่น้องก็จะเห็นคล้ายๆกับเหรียญปีสามหนึ่ง ปีสามสามนะครับอ่าเขาก็จะมีขอบสีเงินบ้างขอบสีทองบ้างนะครับที่ขึ้นเป็นสันขอบด้านในเนาะ อ่าก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นี่คือเอกลักษณ์นะครับบางเหรียญนั้นก็จะมีสองขอบซึ่งเป็นขอบสีเงินและก็ขอบสีทองขึ้นมาคู่กันนะครับบางเหรียญก็ไม่มีขอบเลยเนาะพี่น้อง อันนี้เป็นเหรียญที่ ปกตินะครับพี่น้องเป็นเหรียญที่ปกติแต่ส่วนหลายๆท่านนะครับที่มีการเก็บสะสมอ่าที่มีขอบสีทองกับขอบสีเงินมี ห่างกันนะครับเป็นช่องว่างนั่นเองนะครับอ่าตัวนี้ก็ยังถือว่าไม่ได้มีราคาสำหรับช่องของเรานะครับที่เป็นขอบห่างนะครับไม่ใช่ปั๊มเคลื่อนแต่อย่างใดนะพี่น้อง อ่าถ้าเป็นไอ้นั้นเป็นขอบห่าง ส่วนถ้าเกิดว่าเป็นปั๊มเคลื่อนหรือว่าเหรียญไส้แตกหรือเราเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าเหรียญตลกหรือเหรียญ error coin ต่างๆนั้นนะครับตัวนั้นก็ขึ้นอยู่กับ ปริมาณเนาะเออสภาพเหรียญที่มันแตกออกมานะครับที่มันปั๊มเคลื่อนออกมา มากน้อยขนาดไหนนะครับพี่น้องแต่ส่วนเหรียญขอบห่างยังไม่มีราคานะครับ เหรียญปั๊มเคลื่อนนะครับราคาที่เราตั้งเอาไว้ให้ที่ราคาตั้งแต่ห้าร้อยถึง สองพัน บาทนะครับห้าร้อยถึง สองพัน บาทสำหรับเหรียญปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสอง นะครับแต่ไม่ใช่ปั๊มห่างนะครับพี่น้องไม่ใช่ขอบห่างแต่อย่างใดนะครับขอให้เป็นปั๊มเคลื่อนเนาะ อ่าตัวนั้นก็ถ้าเกิดว่าใครมีอยากจะแบ่งปันก็สามารถทักทายมาทางช่องทางต่างๆของช่องของเราได้เลยนะครับ กษาปณ์เมืองสยามยินดีพิจารณาเหรียญเหล่านั้นนะครับพี่น้อง นี่คือเหรียญของปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสอง ที่เรานำเอามารีวิวฝากพี่ๆน้องๆลุงป้าน้าอานะครับอ่านี่ก็คือ เหรียญที่น่าเก็บสะสมอีกเหรียญหนึ่งนะครับก็ฝากไว้ด้วยสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากคลิปไว้เพียงเท่านี้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ